โอเคทุกคน ในที่สุดผมก็หาฐานข้อมูลของอีป้านี้ได้ ว่าใครเป็นอยู่ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังใคร เป็นคนที่ ชักชวนปลุกระดม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันออกมาประท้วงหยุดยิงนะ คนนี้เลยทุกคนชัดเจน และตอนนี้นะทุกคน เขมรได้เอาข่าวพวกเนี้ย เอาเรื่องพวกเนี้ยเอาโพสต์พวกเนี้ย ไปทำข่าวโจมตีไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือภัยคุกคามของประเทศชาติอย่างชัดเจน นะ ทุกคนผมฝากเลยนะใครเห็นตรงไหนเห็นโพสต์แบบนี้ตรงไหน ให้กด report เพจนั้นทันที แล้วก็อยากจะฝากไปถึงกองทัพนะ อยากจะให้กองทัพ เอาคนพวกนี้ไปดำเนินคดีเพราะผมมองว่ามันคือภัยของประเทศชาติอย่างร้ายแรง ทำให้ศัตรูของเรา ฝ่ายตรงข้ามของเรา เอาข้อมูลข่าวสารพวกนี้ไปทำข่าวโจมตีไทย แล้วก็ล่าสุดเมื่อกี้นี้นะ นายกอนุทินโพสต์เฟซ ส่วนตัวของท่าน ประมาณว่า ทำไมถึงไม่เชื่อฟังพวกผม ที่ มีคำสั่งที่เจรจากันไว้ที่คุยกันไว้ว่าให้หยุดยิงตอนสี่ทุ่ม เป็นข้อความจาก ไอ้ฮันวาอิมบราฮิม นะ นายกอนุทินก็เลย บอกข้างใต้ว่า ประเทศไทยยืนหยัดมุ่งมั่นที่จะปกปักรักษาปกป้องผืนแผ่นดินไทยจนกว่าภัยคุกคามของประเทศชาติจะหายไป นะตอนนี้เราก็ต้องมีทั้งศึกในศึกนอกแล้วก็ศึกในบ้าน ศึกทางการเมือง นะ ก็น่าเห็นใจนะไอ้ท่านนายกอนุทินอยู่นะตอนนี้ต้องรับศึกรอบด้านเลย ทั้งศึกทางการเมืองในไทยศึกทางการเมืองโลก แล้วก็ไหนจะเรื่องการตอบคำถาม ทุกอย่างผมเข้าไปให้กำลังใจท่านอยู่นะบอก ให้ท่านฟังประชาชนไว้เอาประชาชนส่วนมากเป็นที่ตั้ง เราต้องเอาให้จบ รอบนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าไม่จบรอบนี้ประชาชนชายแดนเขาก็อยู่อยู่ไม่เป็นสุขกันอีกต่อไป มันก็จะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจแล้วนะว่าเวลาผมทำคลิปทำไมส่วนมากผมถึงจะใส่แว่นเพราะผมเป็นคนที่ว่าอินอินง่ายนะ พูดไปบางทีแบบพูดไปน้ำตาไหลไป ผมอินกับสถานการณ์นี้มากผมบอกเลยว่า มันเห็นเลือดทหารแล้วมันมันทำให้ผมฮึกเหิมมันทำให้ผมแค้นมันทำให้ผมจุกในอก ถ้าเป็นไปได้ผมเองก็อยากจะออกไปอยู่แนวหน้าไปช่วยน้องๆไปช่วยทหาร นะ แล้วก็มีอัปเดตนะทุกคน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อช่วงเช้าวันนี้กองทัพราชนาวีของไทย ยึด บ้านสามหลังที่จังหวัดตราดได้เรียบร้อยแล้วขึ้นไปปักธงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พบเจอคูเลตขนาดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตร ก็ได้เดินสำรวจคูเลต แล้วก็ตรงบ้านสามหลังก็ปักธงเป็นธงไทยขึงลวดหนามเรียบร้อย แล้วก็ช่วงเที่ยงที่อำเภอกันทรลักษณ์ มีกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่ประชาชน ทำให้ได้รับ ทำให้เสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าทุกนาย นะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคน ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยขอเป็นกำลังใจให้แนวหน้าทุกคนปลอดภัยครับผม